จับเวลาจากแฮปปี้คอนโดลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช้เวลาไปเดอะมอลล์บางกะปิกี่นาที มาดูกัน ถึงแล้วทุกคนใช้เวลาเพียงแค่ เก้า นาทีก็ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วอยู่ติดตลาดตะวันนาเลย ถัดมาก็เป็นแมคโครลาดพร้าวเลยกดลิฟต์ลงมาเจอทั้งร้านกาแฟร้านสะดวกซื้อและก็ร้านอาหาร ไม่น่าเชื่อว่าคอนโดนี้เลี้ยงสัตว์ได้ทุกคน เพราะบอกเลยว่าเงียบสงบสุดๆเลยนั่นเอง โดยห้องนี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งโซนครัวแล้วก็หนึ่งโซนนั่งเล่น มาในขนาดที่ใหญ่เกือบ เจ็ดสิบ ตารางเมตร บอกเลยว่าตกแต่งไปให้อย่างดี ให้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้า โซนนี้บอกเลยว่าจัดเต็ม และโซนนั่งเล่นเขาก็ทำถึงสุดๆเลย เพราะเขาให้โซฟารูปตัว L ไป และเขามีโต๊ะทานข้าวมาให้ด้วย โซนนี้บอกเลยว่าครบจบสุดๆ งานผนังก็ตกแต่งมาให้อย่างดี ลืมบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้เนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำจาก K Concept แล้วก็ เอส บี Design Square แต่ห้องนี้ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น และบอกเลยว่าที่เห็นผงปลิวตอนนี้เพราะว่าเขาให้แอร์ตัวใหญ่มาก บอกเลยว่าเย็นชื่นใจ แต่ถ้ายังกลัวร้อนอีก เขาก็ติดผ้าม่านสองชั้นกัน ยู วี มาให้แล้วเรียบร้อย เป็นแบบโปร่งแล้วก็แบบทึบ โซนระเบียงบอกเลยว่ากว้างมาก ตากผ้าตรงนี้บอกเลยว่าแดดถึงลมโกรกสุดๆ โดยห้องนี้นะเป็นแบบสองห้องนอน ซึ่งห้องนอนแรกจะอยู่ด้านนี้ มีเตียงขนาด สาม ฟุตมาให้ แล้วก็มีแอร์ carrier ไปให้ฟรี ติดผ้าม่านสองชั้นกัน ยู วี มาให้แล้วเรียบร้อย และด้านหลังจะเป็น master bedroom มีเตียงขนาด ห้า ฟุตมาให้ ตกแต่งงานผนังมาให้อย่างดี ติดผ้าม่านสองชั้นกัน ยู วี ไปให้เหมือนกัน และที่อลังการสุดเลยคือ ห้องแต่งตัวที่บอกเลยว่า built-in มาให้เป็นมุมแบบกว้างมากๆ และห้องนี้นะทุกคนพิเศษตรงที่เขาทะลุติดกับโซนห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบเหมือนกัน ด้านในมีโถสุขภัณฑ์มาให้ แล้วก็ซิงค์ล้างหน้า รวมถึงเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรีหนึ่งเครื่อง ใครสนใจคอนโด feel บ้านย่านลาดพร้าวที่ผ่อนเบาๆแบบนี้ต้องรีบทักเลย